ดูให้เปลี่ยนเบอร์มงคลค่ะ ค่าเปลี่ยน ห้าพัน บาทจะเปลี่ยนดีไหมคะ ก็ถ้าเปลี่ยนก็คือโง่กูไม่อ้อมค้อมนะ ถ้าเปลี่ยนคือโง่ ดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นมึงได้คนละหมื่นหนึ่งเลยนะ กระจายได้ทั้งสองคน มึงเปลี่ยนดิจิตอลวอลเล็ตไปซื้อลดเหลือ ห้าพัน ประหยัดงบประมาณชาติงบประมาณแผ่นดิน ไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้หมดทั้งแผ่นดิน ถ้ามึงไม่เปลี่ยนฉลาด เลือกเอาจะเป็นคนฉลาดหรือคนโง่ ยังมีคนคิดแบบนี้อีกเหรอ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ห้าพัน นั่นน่ะเรียกว่าโดนหลอก แล้วมึงจะไม่ให้กูด่าหมอดูร่างทรงในศาสตร์วิชาการเหล่านี้นะมึงฟังเอาสิ เขาบอกว่าดวงไม่ดี เลยต้องเสียเงินเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ห้าพัน แล้วจะชีวิตดีโชคลาภวาสนาจะมา เฮ้ยมึงฟังเอาสิ แบบเนี้ยเหรอจะไม่ให้กูด่า พวกมึงดูเอาแบบนี้เรียกว่าโง่หรือฉลาด ห้าพันเลยนะ มึงฟังเอาสิ กูเห็นหมอดูร่างทรงแต่ละคนทำไมต้องด่าเขาว่าโง่ เฮ้ย มึงเสียเงินเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ห้าพัน มึงไม่ให้กูเรียกว่าโง่ให้เรียกว่าอะไร แล้วมึงไปเชื่อว่าการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ทำให้มึงรวยได้ ทำให้มึงเนี่ยเรียกโชคเรียกลาภได้ ทำให้มึงมีโชคลาภวาสนา ถ้าไม่ให้กูเรียกโง่เลยเรียกว่าอะไรอ่ะ ไหนมึงตอบกูหน่อยให้เรียกว่าอะไร อ่ะ นิยามคำคำหนึ่งให้กู ถ้าไม่ใช้คำว่าโง่ เพราะมึงเชื่อว่ามึงยอมเสียเงิน ห้าพัน แล้วชีวิตมึงจะเจริญรุ่งเรืองจากการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ มึงใช้คำว่าฉลาดน้อย คือยังมีความฉลาดอยู่ คนมีความฉลาดอยู่บ้างจะไม่ยอมเสียเงิน ห้าพัน เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ เพราะเราสามารถโง่ในหลายๆเรื่องเนี่ย โง่ในหลายๆเรื่องได้หมด กูก็โง่ มึงก็โง่ ต่างคนต่างโง่ แต่โง่เรื่องไหนฉลาดเรื่องไหน แต่มึงกำลังโง่เรื่องนี้ โง่ในการเปลี่ยนเบอร์ มึงโดนเขาหลอก มึงยังไม่รู้ตัวเลย อะไรของมึงกันเนี่ย เปลี่ยนเบอร์แล้วรวยเนี่ยนะ มึงรู้ไหมเปลี่ยนเบอร์แล้วรวยใครรวย หมอดูที่เปลี่ยนเบอร์ให้มึงอะรวย กับใครรู้ไหมรวย เจ้าของบริษัทโทรศัพท์ เจ้าของเบอร์เบอร์เบอร์โทรศัพท์ เจ้าของเครือข่ายโทรศัพท์นั่นน่ะรวย มึงน่ะจน กูจะบอกให้ในระบบวงจรธุรกิจตั้งแต่มึงยอมจ่ายเงิน ห้าพัน เพื่อซื้อเบอร์โทรศัพท์มาแล้วหวังว่าเบอร์โทรศัพท์จะทำให้มึงรวยได้ ทุกคนในวงจรนี้รวยหมด มีคนเดียวที่ไม่รวยรู้ไหมคือใคร มึง ย้ำอีกทีหนึ่งนะ มึงฟังปากกู มึงดูปากกูดีนะ ทุกคนในวงจรที่มึงจ่ายเงิน ห้าพัน ไปในการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ แล้วมึงหวังว่าเบอร์โทรศัพท์จะทำให้ชีวิตมึงรวยได้ ทุกคนที่มึงจ่ายตังค์ใน ห้าพัน ระบบวงจรของการที่มึงจ่ายเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ไปทั้งหมด รวยหมดเลยตั้งแต่คนแรกยันคนสุดท้าย มีคนเดียวที่ไม่รวยคือมึง เนี่ยคนไทย เนี่ยคนพุทธไทยในปัจจุบัน มึงดูเอาละกัน ว่าโง่ขนาดไหนว่าปัญญาอ่อนขนาดไหนกับเรื่องนี้นะ แยกแยะให้ออกเวลากูด่าว่าโง่ กูก็ด่าตัวเองตลอดว่าโง่ แต่กูโง่กูโง่เรื่องนู้นกูโง่เรื่องนี้แต่กูฉลาดเรื่องนี้กูฉลาดเรื่องนั้นคนเรามันมีโง่มีฉลาดเป็นเรื่องปกติอย่าโกรธกูเวลากูด่าว่าโง่ มึงควรยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันโง่ในเรื่องนี้ มึงโง่ในเรื่องนี้ก็แค่ยอมรับว่ามึงโง่ มันจะยากอะไรวะมึงฉลาดแล้วกูถามแค่เนี้ยไหนตอบกูสิ การที่มึงเสียตังค์ห้าพันซื้อเบอร์โทรศัพท์ใหม่แล้วบอกว่ารวยนี่เรียกว่าฉลาดเหรอ ยอมรับ แล้วเอาความจริงไปใส่หัวกระบาลมึงเอาความคิดชุดความคิดใหม่ไปใส่ มึงจะได้ออกจากความโง่ได้ ถ้ามึงยอมรับความโง่นี้ได้มึงจะกลายเป็นคนฉลาด เพราะอะไรมึงรู้แล้วนี่เรียกว่าโง่ แต่ถ้ามึงไม่ยอมรับว่านี่เรียกว่าโง่มึงจะฉลาดขึ้นได้ยังไงก็ในเมื่อมึงไม่ยอมรับว่ามันโง่ แล้วพวกมึงน่ะเป็นกันเต็มไปหมดในประเทศไทยแล้วมึงจะไม่ให้กูสอนได้ยังไง มึงจะไม่ให้กูด่าได้ยังไงกูจะปล่อยให้มึงโง่อย่างนี้ได้ยังไงกูจะปล่อยให้สังคมไทยมีความโง่แบบนี้ได้ยังไงมึงตอบกูหน่อยพวกมึงทนได้เหรอวะ มึงจะปล่อยให้หมอดูสอนมึงแบบนี้เหรอมึงจะปล่อยให้หมอดูร่างทรงหลอกลวงมึงแบบนี้เหรอ ที่ขายเบอร์โทรศัพท์มึงแพงๆ แล้วบอกมึงสอนมึงเสี้ยมมึงว่าชีวิตมึงตกต่ำเพราะเบอร์มึงไม่ดีมึงปล่อยให้เขาเสี้ยมมึงสอนมึงให้มึงเกิดความหวาดกลัวว่าเบอร์โทรศัพท์กำลังทำลายชีวิตมึงให้ตกต่ำ มึงเป็นหนี้เป็นสินเพราะเบอร์โทรศัพท์มึงเป็นหนี้เป็นสินเพราะทะเบียนบ้านทะเบียนรถมึงเป็นหนี้เป็นสินเพราะเลขนั้นเลขนี้เบอร์นั้นเบอร์นี้ มึงจะปล่อยให้ลูกให้หลานมึงได้ถูกขัดเกลาสั่งสอนกันแบบนี้ต่อไปเหรอกูถามแค่นี้เลย สังคมในชีวิตปัจจุบันมึงมึงจะปล่อยให้เป็นแบบนี้กันเหรอ ก็เพราะมีคนอย่างกูเพื่อทำให้มึงตื่นรู้ตื่นธรรมได้เห็นตามความเป็นจริงไม่ใช่เหรอ ถึงได้หูตาสว่างเลิกเสียเงินเสียทองแล้วเอาเงินไปใช้ในเหตุไปผล เอาเงินไปใช้หนี้ใช้สินเอาเงินมาทำมาหากินเอาเงินมาลงทุนในกิจการงานในชีวิตมึง เพื่อให้ชีวิตมึงเจริญรุ่งเรืองตามเหตุตามผลไม่ใช่ไปเสียเงินเสียทอง อย่างไม่มีเหตุไม่มีผลแล้วอ้างว่าสบายใจสบายใจห้าพันเนี่ยนะสบายใจ กูถามจริงๆเถอะเงินเนี่ยจะไม่มีแดกอยู่แล้วแต่มึงพูดว่ามึงเสียเงินละห้าพันแล้วสบายใจกูถามจริงๆสบายใจจริงๆเหรอ เอาเงินห้าพันไปเอาเงินห้าพันไปลงทุนในการใช้ชีวิตของมึงเอาเงินห้าพันไปจ่ายเจ้าหนี้ที่กำลังทวงเงินมึงเอาเงินห้าพันไปนั่งกินข้าว เอาเงินห้าพันไปหล่อเลี้ยงชีวิตมึงไม่ดีกว่าเหรอเอาเงินห้าพันไปเอาเงินห้าพันไปลงคอร์สที่ทำให้ตัวเองฉลาดขึ้นเลิกโง่ในเรื่องพวกนี้ เอาเงินห้าพันไปลงเรียนคอร์สสบายๆลงคอร์สที่เพิ่มสติสัมปชัญญะเพิ่มปัญญาของมึงไม่ดีกว่าเหรอ กูถามจริง มึงจะปล่อยสังคมเป็นแบบนี้กันจริงๆเหรอ มึงจะปล่อยให้สังคมเป็นแบบนี้จริงๆเหรอกูถามแค่นี้เลย เฮ้ย มึงจะปล่อยให้ลูกให้หลานมึงจะสืบทอดประเพณีที่มึงทำตามๆกันมากับการหมอการให้หมอดูร่างทรงใส่ความคิดแบบนี้ให้พวกมึงแล้วมึงจะปล่อยให้ลูกให้หลานมึงรับความคิดแบบนี้ไปชั่วลูกชั่วหลานมึงเหรอ มึงจะปล่อยให้คนในสังคมที่มีลูกมีหลานของมึงรับการกระทำที่เป็นความเลวความชั่วเป็นการกระทำที่เป็นความเห็นผิดเป็นอันตรายร้ายแรงต่อการใช้ชีวิตของมึงเป็นความเห็นผิดมึงจะปล่อยให้สังคมเป็นแบบนี้เหรอกูถามจริงๆเฮ้ย พวกมึงทำอะไรกันอยู่ กูถามจริงๆมึงไม่สงสารสังคมมึงไม่สงสารลูกสงสารหลานมึงเหรอที่มึงถ่ายทอดประเพณีที่หมอดูร่างทรงทำต่อๆกันมาสอนให้มึงหลงผิดสอนให้มึงเข้าใจผิดสอนให้มึงหวาดกลัวว่าปีชงทำให้อันตรายในชีวิตมึงเป็นยังไงเบญจเพสทำอันตรายต่อชีวิตมึงยังไงเลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถเลขเบอร์โทรศัพท์ทำลายชีวิตมึงยังไง เฮ้ยกูถามจริงๆมึงจะปล่อยให้ชุดความคิดชุดข้อมูลความคิดแบบนี้ถ่ายทอดบอกสอนรุ่นสู่รุ่นต่อไปแบบนี้กันเหรอ มึงต้องเอาหลักคำสอนพระเจ้าเอาหลักสัจจะความจริงเอาหลักเหตุผลไปบอกไปสอนกันในสังคม สังคมไทยเราคือตัวควรต้องตื่นตัวตื่นรู้ตื่นธรรมกันได้แล้ว เนี่ยความหมายของคำที่เรียกว่าคนตื่นธรรม พวกมึงต้องตื่นตัวตื่นธรรมกันได้แล้ว สังคมมันเลวทรามต่ำช้าจากของที่ทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจแล้วพวกมึงก็ต้องไปซื้อของที่ทำอะไร ของที่เป็นเครื่องรางของขลังแล้วมึงก็เอามาแก้เพราะหมอดูบอกมึงมาว่าชีวิตมึงจะลำบากลำบนมึงต้องซื้ออันนั้นมึงต้องซื้ออันนี้ เพื่อเอาไปแก้ไขชีวิตมึงกูถามจริงๆคนที่สอนมึงให้มึงมีความลำบากลำบนมีความหวาดกลัวคือใครหมอดูร่างทรง หมอดูฮวงจุ้ยสร้างความทุกข์ให้มึงสร้างความเห็นผิดให้มึงว่าไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้สุดท้ายมันก็เอาของที่มาแก้ไขกับความเห็นผิดเหล่านี้สร้างความหวาดกลัวให้มึงแล้วก็ไปสร้างของ แก้ความหวาดกลัวให้มึง แล้วมันก็เอาของแก้ความหวาดกลัวให้มึงมาขายมึง แล้วมึงก็ซื้อของที่แก้ความหวาดกลัวเนี่ยมามาปกปักรักษาในชีวิตมึง มึงฟังลำดับเหตุผลมันมีเหตุผลตรงไหน มึงฟังใหม่อีกครั้ง หมอดู ร่างทรง หมอดูฮวงจุ้ยหรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นศาสตร์ปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อเรื่องพวกนี้กูไม่ได้เจาะจงตัวบุคคล มันสร้างความหวาดกลัวให้ชีวิตมึง ว่ามึงจะเป็นอย่างนี้จะมีโทษมีภัยแบบนั้นเพราะตรงกับปีนี้เพราะตรงกับลักษณะราศีลัคนาราศีเกิดปีนั้นปีนั้นดวงดาวย้ายปีชงปีต้องไปแก้ปีชงอายุเบญจพงศ์เบญจเพสมันสร้างคอนเทนต์หวาดกลัวให้มึง แล้วมันก็ไปผลิตของที่แก้ไขความหวาดกลัวให้มึง แล้วมันก็เอามาขายให้มึง แล้วมึงก็ซื้อของแก้ไขหวาดกลัวให้ตัวมึงเองพ้นจากความหวาดกลัวเหล่านี้ มึงฟังเอานะ มันมีเหตุผลไหม มึงฟังดูดีๆว่าที่กูพูดกูเป็นมิจฉาชีพหรือกำลังเตือนสติมึง ให้มึงเลิกโดนหลอกโดนลวงจากความเห็นผิดจากเดรัจฉานวิชา จากความหลอกลวงจากความเห็นผิด จากเครื่องรางของขลังเวทมนต์คุณไสย มึงฟังเอาว่าสิ่งที่กูพูดเป็นประโยชน์ต่อมึง หรือเป็นโทษภัยต่อมึงสิ่งที่กูพูดเป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือเป็นโทษต่อสังคม กูกำลังจะแก้ไขความเห็นผิดของคนในสังคมหรือกูกำลังทำลายสังคมมึงฟังเอา นี่คือสัจจะความจริงที่กูต้องการทำให้สังคมตื่นรู้ตื่นธรรม นี่คือเจตนารมณ์ของกู ฟังเอาว่าใครมีเหตุมีผล ว่าใครกำลังทำลายสังคม ว่าใครกำลังเจริญสังคมฟังเอา พอ ท้ายดีมากวันนี้ กูปิดจ็อบรับจบหมดทุกอย่างกูพูดดีมากวันนี้กูชอบมาก กูฟัง ตัวเองพูดแล้วกูรู้แบบนี่สิ นี่แหละคำสอน นี่แหละศรัทธาดังลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในคำของพระพุทธเจ้า นี่สิหลักของการล้างความเห็นผิดล้างบางความเห็นผิด ของคนในโลก กูฟังรู้ยังยังปลาบปลื้มใจในหลักคำสอนพระพุทธเจ้านี่สิหลักเหตุและหลักผลของจริง นี่สิหลักของการจรรโลงต่อโลกจรรโลงต่อสังคม นี่สิหลักของการแก้ไขความเห็นผิด นี่สิหลักของการมีประโยชน์ที่ทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นในโลก นี่สิทำให้คนเจริญในคุณธรรมจริยธรรม นี่สิทำให้คนดำเนินไปในชีวิตโดยไม่ไร้สาระไม่ปัญญาอ่อนไม่เพ้อเจ้อ ไม่รอคอยความหวังจากการอ้อนวอนขอร้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนทำพิธีกรรมซัดแก่ซัดลำบูชาไฟ พึ่งพาหมอดูดวงชะตาชีวิตร่างทรงพยากรณ์ทำนายทายทักประตูบ้านหน้าต่างตรงกันแล้วจะเกิดเหตุเพศภัยนี่สิตรงประเด็น กูชอบมาก ถึงที่สุดแล้วขอให้ทุก